ตอนนี้ทางสหรัฐครับรวมทั้งประเทศที่เกี่ยวข้องกำลังพยายามผลักดันให้เกิดการประชุมนะครับแบบเจอหน้ากันระหว่างโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครนกับวลาดิเมียร์ ปูติน ประธานาธิบดีของรัสเซีย เพื่อที่จะหาทางออกเรื่องการยุติสงครามในยูเครน โดยทางเซเลนสกี้ครับบอกว่าพร้อมที่จะเจอกับปูตินเต็มที่แล้วนะครับแต่ดูเหมือนว่าจะเป็นทางปูตินที่พยายามจะบ่ายเบี่ยงการตอบตกลงนะครับมาประชุมเจรจาร่วมกับเซเลนสกี้แบบเจอหน้ามาโดยตลอด เดี๋ยวเราลองมาวิเคราะห์กันนะครับว่าเพราะอะไรปูตินจึงไม่ตอบตกลงที่จะมาเจอหน้าเซเลนสกี้สักทีหนึ่งครับ อย่างแรกเลยครับคือทางปูตินนะครับเขาอาจจะมองว่าตัวของเซเลนสกี้นั้นไม่ได้เป็นประธานาธิบดีที่ถูกต้องของยูเครนครับเพราะว่าหากดูกันแล้ววาระการดำรงตำแหน่งของเซเลนสกี้นั้นหมดไปตั้งแต่ช่วงกลางปีที่แล้วแล้วนะครับจริงๆแล้วที่ยูเครนเนี่ยเขาจะต้องมีการจัดการเลือกตั้งใหม่เมื่อช่วงกลางปีที่แล้วแต่ก็ไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้นะครับเพราะอยู่ในภาวะสงครามทำให้มีการประกาศกฎอัยการศึกแล้วตามรัฐธรรมนูญของยูเครนครับหากอยู่ระหว่างการประกาศกฎอัยการศึกก็จะไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้ แต่ทางรัสเซียก็มองว่าตัวของเซเลนสกี้นั้นหมดความชอบธรรมในการเป็นประธานาธิบดีแล้วอย่างเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาครับก็มีข่าวออกมาจากทางฝั่งรัสเซียนะครับว่าคะแนนนิยมของเซเลนสกี้นั้นตกต่ำลงเหลือแค่ 4% เท่านั้นก็เลยทำให้เซเลนสกี้นั้นไม่มีความชอบธรรมในการเป็นประธานาธิบดีของยูเครนอีกต่อไป ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้นะครับทางยูเครนก็ออกมาตอบโต้นะครับว่าไม่เป็นความจริงครับ ซึ่งจริงๆแล้วเซเลนสกี้นั้นยังคงมีคะแนนนิยมที่ดีอยู่นะครับ แต่ว่าเราก็จะสามารถเห็นได้ว่าจากมุมมองของฝั่งรัสเซียนั้นจะไม่ยอมรับเซเลนสกี้ในฐานะประธานาธิบดีที่ถูกต้องของยูเครนในขณะนี้ครับ อย่างที่2ครับก็คือการประชุมร่วมกันแบบเจอหน้ากันตัวต่อตัวระหว่างเซเลนสกี้กับปูตินจะเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงให้ทั่วโลกเห็นนะครับว่าปูตินกับเซเลนสกี้นั้นมีฐานะที่เท่าเทียมกันซึ่งก็เป็นเรื่องที่ทางรัสเซียไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับเพราะไม่ว่ายังไงก็ตามทางรัสเซียก็มองว่าตัวเองเป็นประเทศที่มีอำนาจมากกว่ามีอิทธิพลมากกว่ายูเครนนะครับการจะให้ผู้นำของรัสเซียมานั่งโต๊ะเจรจาโต๊ะเดียวกันกับผู้นำของยูเครนแล้วดูเหมือนว่าทั้งสองประเทศนั้นมีฐานะที่เท่าเทียมกันเป็นเรื่องที่รัสเซียยอมรับไม่ได้ครับ นี่ก็เพิ่งมีข่าวออกมานะครับว่าทางรัสเซียเสนอมาว่าหากอยากจะให้ปูตินประชุมร่วมกับเซเลนสกี้จริงๆสถานที่การประชุมครับก็จะต้องเป็นที่กรุงมอสโกของรัสเซีย ซึ่งถ้าหากเป็นแบบนี้นะครับก็จะทำให้รัสเซียดูมีอำนาจเหนือกว่ายูเครน เพราะว่าผู้นำของยูเครนต้องเป็นฝ่ายไปหาผู้นำของรัสเซียถึงที่นะครับ ถ้าหากว่าจะให้ไปเจอกันที่ประเทศอื่นที่เป็นกลาง ก็อาจจะดูเหมือนว่าทั้งสองประเทศมีฐานะที่เท่าเทียมกัน แต่ถ้าหากว่าเซเลนสกี้เป็นฝ่ายไปหาปูตินที่กรุงมอสโก ก็จะดูเหมือนนะครับว่ารัสเซียนั้นเป็นฝ่ายที่เหนือกว่า แต่ว่าทางยูเครนก็ปฏิเสธเรื่องนี้ไปในทันทีแล้วนะครับ แล้วก็บอกว่าเซเลนสกี้ไม่มีทางไปหาปูตินที่กรุงมอสโกอย่างแน่นอนครับ ส่วนทางทำเนียบขาวครับก็เสนอให้กรุงบูดาเปสต์ของฮังการีครับเป็นสถานที่จัดการประชุมระหว่างเซเลนสกี้กับปูติน ซึ่งถ้าหากว่าเป็นฮังการีปูตินอาจจะตอบตกลงมาร่วมการประชุมก็ได้ครับ เพราะอะไร เพราะว่านายกรัฐมนตรีของฮังการีครับวิกเตอร์ออร์บันเขามีความสนิทสนมกันเป็นส่วนตัวนะครับกับปูติน ก็อาจจะทำให้ปูตินรู้สึกว่าถ้าไปเจอกับเซเลนสกี้ที่ฮังการีตัวเองก็อาจจะเป็นฝ่ายที่เหนือกว่า หรือว่ามีข้อได้เปรียบนะครับในการเจรจา แต่ก็ยังไม่แน่ว่าทางยูเครนกับทางรัสเซียนั้นจะมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับ เรื่องที่จะไปจัดการประชุมกันที่กรุงบูดาเปสต์ของฮังการี เพราะก็ยังเป็นแค่การเสนอชื่อสถานที่ที่มีความเหมาะสมในการประชุมเท่านั้นครับ อีกสาเหตุหนึ่งครับที่ทำให้ปูตินไม่ยอมเจอ แล้วก็มาเจรจากับเซเลนสกี้สักทีหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าจริงๆแล้วทางปูตินนั้นยังไม่ได้มีความต้องการที่จะยุติสงครามในขณะนี้ลองคิดดูนะครับว่าการที่ปูตินจะตอบตกลงมาเจรจากับเซเลนสกี้โดยตรงนะครับประชุมแบบเจอหน้ากัน มันจะเป็นการแสดงให้เห็นว่าทั้งสองฝ่ายนั้นพร้อมที่จะยุติสงครามแล้ว แต่หากมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยังไม่อยากยุติสงคราม แน่นอนว่าฝ่ายนั้นนะครับก็ต้องปฏิเสธการเจรจา เพราะว่าจะเจรจาไปทำไมครับ ถ้าหากว่าเรานั้นยังไม่ได้มีความต้องการที่จะยุติสงคราม ซึ่งโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐก็เพิ่งออกมาพูดในวันนี้นะครับคือเขาออกมายอมรับนะครับว่าตัวของปูตินนั้นอาจจะยังไม่มีความต้องการที่จะยุติการสู้รบ แล้วก็อาจจะไม่มีความต้องการที่จะทำข้อตกลงใดๆด้วย ซึ่งทรัมป์ก็บอกว่าอาจจะต้องรอดูอีก 2-3 สัปดาห์ข้างหน้านะครับ ถึงจะเห็นว่าตัวของปูตินนั้นมีท่าทีอย่างไรนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ ในส่วนของรัสเซียครับตอนนี้ก็ไม่ได้ปิดประตูเรื่องการเจรจากันโดยตรงระหว่างปูตินกับเซเลนสกี้นะครับคือทางรัสเซียก็เปิดทางเอาไว้อยู่นะครับว่าเรื่องนี้ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกัน แต่ว่าก็ต้องมีการเตรียมขั้นตอนหลายอย่าง ซึ่งตอนนี้ทางสหรัฐทางยูเครน รวมทั้งประเทศพันธมิตรของยูเครนนะครับก็พยายามที่จะผลักดันให้เกิดการประชุมกันนะครับโดยตรงระหว่างเซเลนสกี้กับปูติน เพราะถ้าหากว่า2คนนี้สามารถมาเจรจากันโดยตรงนะครับแบบเจอหน้ากันได้ ก็น่าจะเป็นวิธีที่จะทำให้สงครามในยูเครนนั้นอาจจะยุติลงได้ รวดเร็วที่สุด เพราะว่า2คนนี้นะครับเป็นผู้นำสูงสุดของประเทศ แล้วก็มีอำนาจในการตัดสินใจโดยตรงครับ